มือใหม่กับเชือกกระโดดแบบลูกปัด ซื้อเชือกกระโดดไปแล้วไม่รู้ว่าต้องทำยังไง บางคนก็นำไปกระโดดเลย โดยที่ยังไม่ปรับระดับเชือกกระโดดได้ไม่เกินสามครั้งก็สะดุดเชือกแล้ว
กระ เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ไม่อยากทำต่อ
ด้วยความที่เชือกยาวไป
ยังมีใครที่เอาไปพันแขนแบบนี้อยู่บ้างคะ
เพื่ออยากให้เชือกสั้นลง
ในระยะยาวอาจจะเจ็บนิ้วและแขนได้ค่ะ
ส่วนจังหวะการกระโดดของเชือกลูกปัดแน่นอนเราจะไม่กระโดดเร็วๆแบบแต่เชือกลูกปัดนี้จะกระโดดได้ดีในจังหวะที่ช้า
นี้ค่ะ
และความเร็วแค่ปานกลาง มาดูวิธีการปรับเชือกวัดระดับเชือกของผู้เริ่มต้นกันวัดโดยเหยียบกึ่งกลางเชือก
ค่ะ
โดยผู้เริ่มต้นใช้ระยะด้ามจับอยู่ระหว่างหน้าอกของตัวเองค่ะ หรือจะวัดอีกแบบหนึ่งก็คือให้ด้ามจับฝั่งหนึ่งอยู่ที่หน้าอก ส่วนที่เกินด้ามจับอีกฝั่งให้ทำการดึงลูกปัดออก การวัดระดับเชือกในรูปแบบนี้อาจจะง่ายกว่า เพราะเราจะดึงปมเชือกออกแค่ด้านเดียว ตัวลูกปัดที่ยังไม่ได้ใช้ในตอนนี้ไว้ซ่อมลูกปัดตัวที่พังได้
เก็บ
เมื่อดึงลูกปัดออกเรียบร้อย
ค่ะ
มัดปมเชือก ส่วนที่เกินด้ามจับออกมาเมื่อมั่นใจว่าไม่ใช้งานแล้วตัดออกได้เลย เมื่อวัดระดับเสร็จแล้วก็ลองมากระโดดดูเชือกระดับของผู้เริ่มต้นที่ด้ามจับอยู่ระหว่างหน้าอกนี้
เลย ค่ะ
จะเหมาะสำหรับผู้ที่กางแขนกระโดดด้วยความที่ร่างกายยังไม่สัมพันธ์กันดีมากพออาจจะเผลอกางออกโดยอัตโนมัติเราคล่องตัวเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ แขน เมื่อ
สามารถปรับลดระดับเชือกให้สั้นลงอีกเลื่อนลงมาให้ด้ามจับอยู่ใต้ราวนมของใครของเรา
โดย
ส่วนที่เกินออกมาให้ดึงลูกปัดออกและล็อกระดับนั้นไว้
ค่ะ
ระดับเชือกนี้จะเหมาะสำหรับมือใหม่ที่หุบแขนกระโดดได้ค่ะ การกระโดดเชือกชอบความสม่ำเสมอนะคะ แนะนำให้กระโดด สามถึงสี่ วันต่ออาทิตย์เพื่อให้ร่างกายได้ปรับตัว
ค่ะ
และจดจำการเคลื่อนไหวในการขยับร่างกายในรูปแบบนี้เมื่อร่างกายของเราคล่องตัวเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
ต้องการเพิ่ม skill การฝึกหมุนเชือกรับด้ามเชือกโดยใช้ระดับเชือกอยู่ระหว่างระดับเอวของใครของเราได้เลย
โดย เอว ค่ะ
ระดับนี้จะทำให้การฝึกหมุนเชือกรับด้ามเชือกได้ง่าย โดยที่ปลายด้ามจับอีกฝั่งจะไม่ตกกระทบพื้นการที่เราจะใช้เชือกระดับนี้ได้จำเป็นต้องฝึกฝนมาสักระยะแล้วกระโดดเชือกออกกำลังกายให้สนุกนะคะ
ค่ะ ค่ะ